สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara LoveRise นะคะ อันนี้จะเป็นคลิปการอ่านดวงความรักประจำเดือนเมษายนนะสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะ ช่องของนารายิบวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตก หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบ เมษายน ถึงวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมนะ ผู้ที่มีดาวจันทร์ดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีพฤษภก็สามารถรับชมรับฟังเป็น guideline ได้นะคะ ต้องบอกว่าการอ่านดวงเป็นการอ่านแบบ general reading เป็นการอ่านแบบภาพรวมทั่วไป ไม่ได้เหมาเจาะจงคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าเหมาว่าเป็นดวงส่วนตัวจนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวกับนารานะคะสำหรับท่านที่ไม่ทราบลัคนาเดี๋ยวนาราจะแปะลิงก์วิธีการหาลัคนาไว้ให้ใต้คลิป ซึ่งในการหาลัคนาเพื่อนๆจะต้องทราบเวลาเกิดตามใบเกิดที่แน่ชัดนะจ๊ะ หากไม่ทราบก็ให้ยึดตามวันที่ที่นาราได้แจ้งไปก็ได้ค่ะ สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปที่นาราอัปเดตในเรื่องของ โหราศาสตร์ตะวันตกผสมผสานกับการอ่านไพ่ทาโร่แบบนี้ให้เป็นประจำในทุกๆเดือนด้วยเลยนะคะ การอ่านดวงนาราจะอ่านทั้งหมด สาม สถานะความรักความสัมพันธ์เช่นเคยนะคะ นั่นก็คือคนโสด หมายถึงคนโสดสนิทคนมีคนคู่ เอ้ย คนมีคู่ที่มีคนเขาเรียกอะไร คนโสดสนิท คนมีคนคุยไม่มีสถานะก็ถือว่าโสดนะคะ คนที่มีคู่ที่มีประเด็นก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ แต่มีประเด็นปัญหาไม่เข้าใจกันนะคะ แล้วก็จะเป็นคู่ที่ ไม่มีประเด็นนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่มีสถานะชัดเจนแล้วเป็นแฟนกันแล้วแต่งงานกันแล้ว อยู่กินฉันสามีภรรยานะคะ แต่ว่ามีประเด็นปัญหา เออไม่ได้มีประเด็นปัญหาอะไรแต่อยากจะมาดูดวงเพื่อเป็นไกด์ไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ โอ้ยพูดผิดพูดถูกนะคะ เออเดี๋ยวนะ เออปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ขอทำเครื่องหมายโหราศาสตร์แป๊บหนึ่งนะคะ อ่า ทีนี้นาราจะอ่านโหราศาสตร์ดวงดาวให้ประกอบกับการอ่านไพ่นะคะ แต่เดี๋ยวขอ เปิดไพ่ก่อน นะ ชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะ ในเดือนนี้เนี่ย มีเหตุการณ์สำคัญสำคัญเนี่ยเกิดขึ้นในเรื่องของ เอ่อการฮีลลิ่งนะคะ การเยียวยา คือหลายๆคนเนี่ยต้องบอกว่าเจอมาหนักหน่วงเหลือเกินนะ ลัคนาพฤษภหรือราศีพฤษภเนี่ย โอ้ยหลายคนเนี่ยอกหักรักตุ๊ดรักอะไรนะ อกหักรักคุดตุ๊ดเมิน เจ็บ นะคะทำใจอยู่นานหยอดน้ำข้าวต้มเลยนะบางคนเนี่ยนะคะที่ผ่านมานะนาราพูดถึงเรื่องที่ผ่านมา ไม่เป็นไร นะคะในเดือนนี้จะมี energy ดีๆเข้ามาทำให้คุณรู้สึก move on ได้ดีขึ้นใครที่ป่วยอยู่ก็จะหายป่วย นะคะใครที่โสดอยากมีคู่เดี๋ยวมีเข้ามาอ่า นะคะ ใครที่มีคนคุยไม่มีสถานะอ่ะเดี๋ยวบอกว่า จะเป็นอย่างไรต่อไปเนาะ อ่ะขอเปิดไพ่ก่อน ดาวเจ้าเรือนลัคนาเกิดราศีเกิดของคุณคือดาวศุกร์นะเดือนนี้เนี่ยมันจะ station อยู่ในราศี เมถุนนะคะคือย้ายเข้าสู่เมถุนเนี่ยในวันที่สี่ อ่า สี่เมษายน ซึ่งเมถุนจะเป็นเรือนที่สองเพราะนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรือนที่คุณมาโฟกัสที่ ตัวเองอะเป็นหลักมากกว่านะคะให้คุณค่ากับตัวเอง นะคะให้คุณค่าเรื่องของเงินทองทรัพย์สิน นะคะการที่เราจะไปโฟกัสเรื่องของการทำมาหากินนะง่ายๆ ถ้าเป็นภาษาหยาบๆก็ทำมาหาแดกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณเนี้ยอืม อาจจะเป็น energy ประมาณนี้ อ่ะทีนี้มาโหราศาสตร์ดวงดาวเลยนะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวอ่านไพ่ให้ อ่ะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะคะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษซึ่งเป็นเดือนที่สิบสองมันจะเป็นเดือนของการที่คุณจะเก็บเนื้อเก็บตัวนิดนึงนะคะเดือนนี้ไม่ค่อยอยากจะสุงสิงกับใครอย่างที่บอกแหละมันเป็นเดือนของการที่คุณไม่อยากออกสังคมอยากจะอยู่กับตัวเองฮีลลิ่งตัวเอง นะคะย้ายเข้าสู่ราศีเมษเนาะลัคนาเกิดคือมันอาจจะเป็นเอจี้แบบนี้มาแล้วก็วันที่ยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะ มีนิวมูนในราศีเมษด้วยคนโสดเนี่ยบอกได้เลยว่า นิวมูนในเรือนที่สิบสองเนี่ยมันจะมีการที่มีคนเข้ามาแบบคุยคุยซึ่งเป็นคนที่มี energy ของการเป็น soulmate นะคะหรือว่าเป็นคู่ที่มาจากอดีตชาติเป็นไปได้สูงนะคะช่วงประมาณยี่สิบเอ็ดมีนาคมนะคะมีนิวมูนตรงนั้น ในวันที่ยี่สิบสามมีนาคมนะคะ ดาวพลูโตจะย้ายเข้าสู่ราศีกุมแล้วนะจ๊ะหญิงจ๋านะคะชายจ๋าดาวพลูโตนะคะเป็นดาวเจ้าเรือน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดดาวเจ้าเรือนคู่ครองของคุณเนี่ยนะคะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องความรักความสัมพันธ์เข้ามา ล้าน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 เปอร์เซ็นต์นะคะเนี่ยพลูโตเนี่ยมันมาทำมุมถึงดาวอาทิตย์เนี่ยเนี่ยดาวประจำเจ้าเรือนเกิดของคุณเนี่ยบอกได้เลยว่า โอ้ยคนเก่าๆที่คุณเลิกไปมันทำให้คุณเจ็บช้ำช้ำรักช้ำในทุกๆคนเลยนะ ปล่อยมันไปค่ะปล่อยมันไปเลยนะฮะเพราะจักรวาลกำลังจะส่งคนใหม่เข้ามาแล้วดีดื้อนะคะทำสิ่งนี้สิ่งดื้อดื้อมากนะคะเลิศ นะ ปล่อยมันไปค่ะนะคะมันจะมีเกณฑ์ของการเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์เข้ามานะคะสิบสอง สิบเอ็ดนะสิบสอง สิบสอง สิบเอ็ด สิบนะเนี่ยเข้ามาแล้วชัดเจนแบบ ชัดอะนะรวมถึงคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะเนี่ยโอ้ยบอกได้เลยว่า energy มันทำมุมดีมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเรื่องความสัมพันธ์มายังไงก็มีนะคะสิบสอง สิบเอ็ด สิบมีไอ้ที่คุยคุยคุยกันมาแบบคุยเขาเรียกว่าอะไรคุยมาราธอนอ่ะเออคำว่ามาราธอนคือคุยนานนะคะคุยมานานแล้วไม่ให้สถานะสักทีบอกได้เลยว่าโอ๊ยยังไงก็ได้นะคะในเดือนเมษายน นะคะ เอ่ออันนี้คนโสดด้วยเนาะคนโสดสนิทถ้าไม่มีคนเข้ามาจังหวะเวลาของการเจอไหมมีนะคะมีเจอจากการทำงานก็เป็นไปได้สูงการออกงานสังคมนะคะเช่นเป็นงานเลี้ยงบริษัทนะคะส่วนใหญ่จะเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับของบริษัทอ่ะก็จะเจอนะคะที่ไม่ได้เป็นงานเลี้ยงที่เป็นงานแต่งงานอะไรไม่ใช่นะมันจะเป็นงานแบบว่างานเลี้ยงบริษัทนะคะแต่ว่าถ้าเป็นงานแต่งงานเนี่ยถ้าเป็นเรือนสิบมีโอกาสเป็นไปได้ก็เป็นไปได้แต่จะมาในลักษณะของการทำงานหรือคนที่เป็นคน อยู่ในแวดล้อมสังคมเดียวกันมาก่อนมากกว่านะคะสำหรับคนโสด นะคะอันนี้รวมไปถึงคนที่มีคนคุยไม่มีสถานะด้วยนะ แล้วก็ มีฟูลมูนในราศีตุลอันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องความรักเอาเน้นเรื่องความรัก สิบสี่เมษา เสาร์ sextile node นะคะในราศีมีนนะคะอันนี้ก็ยังไม่เกี่ยวความรักนะคะเอาที่น่าจะเกี่ยวกับคุณเลยน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเมษายนนะยี่สิบเมษายนนะคะมี New Moon Solar Eclipse ใหญ่ Eclipse แรกของปีเนี่ยเกิดในราศีเมษที่ยี่สิบเก้าองศาเพราะฉะนั้นใครที่มีดาวอาทิตย์ ดาวเอ่อไม่ใช่ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ อยู่ในองศาปลายนะคะราศีเมษก็คือยี่สิบสี่องศานะคะถึงยี่สิบเก้าองศานาราให้ถึง เอาเป็นยี่สิบดีแคนที่สามนะยี่สิบถึงยี่สิบเก้าองศาและก็คนที่มีองศาต้นในราศีพฤษภนะคะดีแคนต้นๆนะก็คือศูนย์ถึงห้าองศาจริงๆดีแคนที่หนึ่งมันจะเริ่มที่ศูนย์ถึงสิบองศาแต่ว่าดาวถ้าจะให้มันเข้มข้นและส่งอิทธิพลต่อคุณมากๆคุณต้องมีดาวที่มันใกล้กันมันเหมือนแม่เหล็กอะยิ่งใกล้ยิ่งดูด energy ของโหราศาสตร์ดวงดาวเหมือนกัน ยิ่งเกิดใกล้มันยิ่งดูดเพราะฉะนั้นนาราจะให้ไม่เกินห้าองศานะคะเพื่อความแม่นยำในการอ่าน เพราะนั้นชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภไปดูในดวงเกิดของคุณซิว่าเอ๊ะในราศีของตัวเองหรือในราศีเมษมีดาวอะไรไหมที่อยู่ตรงนั้นโดยเฉพาะดาวศุกร์ นะดาวจันทร์นะคะอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่มีดาวอาทิตย์อยู่ในพฤษภได้ด้วยนะที่ไม่เกินห้าองศา นะคะมีมาถึงไหมถ้ามีนะคะคุณจะได้รับอิทธิพลของฟูลมูนอย่างเต็มที่และมีอิทธิพลยาวๆไปถึงหกเดือนซึ่งเป็นอิทธิพลของการเริ่มต้นใหม่ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์และเป็น energy ของการพบ soulmate นะคะอ้าวแล้วถ้ามีอยู่ราศีเมษองศาตรงไหนได้บ้างอ่ะ บอกแล้วนะ ราศีเมษถ้าคุณมีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะหรือแม้กระทั่งดาวเจ้าเรือนคู่ครองคุณดาวพลูโตนะนะอยู่ในราศีเมษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า องศาได้รับอิทธิพลนี้ด้วยอ่ารีบไปเปิดชาร์ตดวงนะคะปล่อยลิงก์ไว้ด้านล่างเปิดชาร์ตดวงใหญ่เลยจ้านะคะ โอเคประมาณนี้ก็จะมีเรื่องของความรักความสัมพันธ์เข้ามาเนาะสำหรับคนโสดนะคะข่าวดีค่ะ ต่อไปเนาะขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ อ่ามีประเด็น อดทนอีกนิดนึง อีกนิดนึงจริงๆนิดนึงอีกนิดนึงจริงๆนะคนที่มีประเด็น เดี๋ยวช่วงพฤษภาคมเนี้ยนะคะเดี๋ยวรู้กันนะคะว่าไอ้ที่คุยคุยอยู่ไอ้ที่แบบดิวดิวกันอยู่หรือที่ไอ้ที่ที่แบบว่า ถ้าไม่ใช่อ่ะทุกคน ยังไงมันก็ต้องปล่อยไป นาราบอกได้เลยว่า คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะไม่มีใครนะ คุณมีแน่นอนแต่ช่วงจังหวะเวลาเนี้ยเดี๋ยวเสาร์มันจะเข้ามาทดสอบด้วย และเกิดฟูลมูนนะคะในช่วงประมาณต้นเดือนพฤษภาด้วยถ้าไม่ใช่บอกได้เลยว่าไปไปหมดไปหมดค่ะ ไม่ใช่คือไปหมดต่อให้คุณพยายามจะยื้อจะรั้งจะอะไรรอบนี้จะยื้อจะรั้งจะถ่วงเวลาอะไรไว้ถ้าไม่ใช่ก็ไม่อยู่ บอกเลยว่าถ้าไม่ใช่ก็ไม่อยู่แต่ถ้าใช่ปุ๊บมันจะมีเหตุการณ์ให้เคลียร์กันได้จบกันได้นะทั้งนี้ทั้งนั้นบอกแล้วว่าขึ้นอยู่กับพื้นดวงแต่ละคน นะ พื้นดวงแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าความสัมพันธ์ถ้าเหมือนต้นไม้ถ้ารากมันดีอยู่แล้วต่อให้เจอทอร์นาโดมันก็ไม่สั่นคลอน แต่ถ้าด้านบนมันสวยแต่รากมันเน่าอ่ะ นะคะเหมือนความรักความสัมพันธ์น่ะ มันไม่ใช่มันก็ต้องโคลน โคลนแบบว่าโครมลงมา เป็นเรื่องปกติ นะคะแต่ ฟังแบบนี้อย่าตกใจ คุณจะเจอความรักครั้งใหม่ ยังไงก็เจอ โสดได้ไม่นานหรอกเดี๋ยวก็มีใหม่เข้ามาซึ่งเป็น energy ของรักแท้และเป็นคู่แท้ด้วย รวมไปถึงคู่ที่คุณมีปัญหาอยู่มีเกณฑ์ว่าจะเป็นคู่แท้ด้วย มันแค่เข้ามาทดสอบนารากำลังจะบอกให้นะว่า ไอ้คนที่มีประเด็นปัญหากันมาเมื่อสองปีสองปีที่ผ่านมาถ้าไม่ใช่มันเลิกไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ถ้าเขายังอยู่เนี่ยมันยังอาจจะมีระหองระแหงกันมากแต่ก็ไม่ไปไหนจากกันน่ะก็มีเกณฑ์ว่าเขาจะเป็นคู่เรานะคะเพราะฉะนั้น นะคะ ไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องไปกังวลนะคะแต่โดยรวมเรามองว่าเป็น energy ที่ดีนะคะมันจะเป็น energy ของการที่คุณจะ healing ตัวเองได้เจ็บก็เจ็บไม่เยอะเสียใจก็เสียใจได้ไม่นานมันเป็น energy ของการพักฟื้นหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะที่แบบว่าทำให้คุณรู้สึกดีรู้สึก refresh ไม่ได้รู้สึกเสียใจเหตุการณ์อะไรก็แล้วแต่ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นในช่วงประมาณเมษาพฤษภามันเป็น energy ที่ดีที่มันจะทำให้คุณรู้สึกจากข้างในว่า โอเคฉันปล่อยวางได้แล้วฉันยอมรับได้แล้วฉันมีความสุขมากขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความรักความสัมพันธ์ นะคะเนาะ อันนี้โหราศาสตร์ดวงดาว นะคะทีนี้ขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ ไม่มีประเด็นอ่า นะคะคือด้วยความที่มันจะมี new moon ในเรือนที่สิบสองของคุณแล้วแล้วดาวพฤหัสอยู่ตรงนั้นจะบอกว่า อุ้ยโชคดีมากโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้โชค คือเลิศนะใครที่ป่วยอยู่หายป่วยใครที่มีปัญหาอะไรที่มันติดติดขัดขัดหายนะคะมันทำบุญขอพรเยอะเลยค่ะช่วงนี้ขอเยอะๆขอหนักๆนะคะได้สมหวังสมปรารถนาเลยนะคะเนาะสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภที่มีคู่ที่มีประเด็นส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะคะมันจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเข้ามาซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับบุตรบริวาร นะคะเกี่ยวข้องกับการงานนะคะก็เป็นไปได้อันนี้ก็อาจจะเป็นสภาพแวดล้อมภายนอกนะคะ ที่จะนำมาซึ่งความเครียดและความปวดหัวกับคุณอยู่บ้างนะคะโอเคอันนี้เป็นโหราศาสตร์ดวงดาวเดี๋ยว เรามาดูหน้าไพ่กันว่าไพ่ออกมาเป็นอย่างไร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  อ่ามาที่คนโสดก่อนนะจ๊ะ โสดสนิทโสดสนิทจ้า ไพ่ตรงกลางมาก็แปดดาบเลยจ้าเอาจริงๆอ่ะมันเครียดมาจากไอ้นี่ทุกคน มันมีความกดดันที่มาจากเรื่องอื่นๆนะมันมีเรื่องของความกดดันความเครียดนะคะหรือคนเข้ามาแล้วก่อนหน้านี้มันทำให้เรารู้สึกแบบ ไม่เป็นตัวของตัวเองอ่ะมันมีความกังวลอยู่นะคะเอ่อจริงๆแล้วมันเป็นในลักษณะของการที่คุณอาจจะคิดเยอะคิดมากไปเองนะคะระวังหน่อยนะเดือนนี้จะออกแนวคิดคิดอยู่อย่างนั้นคิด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  เดือนนี้ปล่อยวางได้ปล่อยวางไม่ต้องไปคิดเยอะไม่ต้องคิดอะไรกับทุก step ก็ได้ปล่อยวางบ้างก็ได้นะจ๊ะคนโสดจ๋าทีนี้มันมีเกณฑ์ว่าจะมีคนธาตุน้ำเข้ามามีกรกฎพิจิกหรือแม้กระทั่งคนธาตุไฟที่อายุเยอะกว่านะคะเมษสิงห์ธนูเข้ามา เข้ามาแบบจีบๆหรือคนที่นิ่งๆหายๆเงียบๆไปนานเนี่ยนะคะอาจจะมีการกลับมาของคนเหล่านั้นก็ได้นะคะทีนี้เป็น energy ของการที่คุณจะพบรักซึ่งเข้ามาแล้วเนี่ยจะบอกได้เลยว่ามันจะมีทางเลือกหรือมี choice เข้ามานะคะคุณถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกนะคะมันเหมือนกับว่า ก็คุยกับ หนึ่ง สอง สาม เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามมาสักพักหนึ่งเนี่ยอาจจะต้องถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเลือกใครสักคนแล้วนะจ๊ะชายจ๋าหญิงจ๋านะคะแต่ถ้าไม่อยากเลือกก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเจอฟูลมูนเข้าไปไอ้ที่ไม่ใช่ไปหมดนะจ๊ะบอกเลยจ้าไอ้ที่คุยคุยอยู่กันมาราธอนเนี่ยถ้าไม่ชัดก็คือพฤษภาคมไม่ใช่นางก็แบบว่าไปจ้ามันจะมีเหตุให้แบบว่าโอเคแบบ มันจะมีเหตุการณ์ที่เกิดจากฝั่งเราฝั่งเขาก็ได้นะที่ทำให้รู้ว่าเออคนนี้ไม่ใช่ก็จบกันไปทางใครทางมันนะคะ แล้วก็จะมีคนใหม่เข้ามา เนาะคนที่เข้ามาเนี่ยจะบอกได้เลยว่าคนที่มาช้าๆแต่เรื่อยๆเนี่ยอันนี้ดีนะคะหลายๆคนอาจจะมีการรอคอยพบจากคนทางไกลนะคะรอคอยข่าวจากทางไกลมีเกณฑ์การเดินทางมาเจอเจอกันด้วยสำหรับบางท่านที่เป็นการเดทออนไลน์นะคะมีไพ่ห้าดาบเข้ามาระวังการใช้คำพูดที่เชือดเฉือนนิดนึงนะคะเดือนนี้รู้สึกคำพูดจะแบบว่า มันคมคมนะคะระวังเรื่องความคิดนะดาวอังคารฉากด้วยนะ เนี่ย ฉากพลูโต รู้สึกใครเข้ามาก็รู้สึกแบบหงุดหงิดกับคนที่เข้ามาไปหมดเงี้ยนี่ระวังเรื่องนี้ไพ่จบเป็นไพ่สามถ้วยเป็นไพ่ของ celebration หลายๆคนจะพบรักจากการไป ออกงานอย่างที่นาราบอกแหละไปทำงานไปอะไรก็เจอนะคะเป็นอย่างนี้แล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะก็เหมือนเดิมค่ะ ใกล้เข้ามาแล้วน่าจะมีการพูดคุยกันนะคะในเรื่องของการเทคความสัมพันธ์ที่เป็นในลักษณะคือ ซีเรียสนะคะซีเรียสแล้วก็จริงจังด้วยนะแล้วก็ใครที่ขอพรไว้เยอะๆนะคะที่ผ่านมาบอกได้เลยว่าเดือนนี้สมหวังค่ะเออไปมูที่ไหนมาบ้างอ่ะเดือนนี้บอกได้เลยว่าถึงคิวเธอละนะคะเธอได้ละนะคะ เนาะโอเคค่ะอันนี้คือประมาณนี้เนาะสำหรับทั้งคนที่เป็นคนโสดสนิทแล้วก็คนที่มีคนคุยไม่มีสถานะ energy ดีนะคะส่วนใครที่บล็อกคุณไปแล้วเนี่ยก็ปล่อยมันไปค่ะนะคะหรือใครที่คุณรู้สึกว่ากูจะบล็อกคนเนี้ยขอโทษค่ะพูดคำหยาบฉันจะบล็อกคนเนี้ยรู้สึกว่าไม่โอเคก็บล็อกค่ะไม่ผิดอ่ามันเป็นจังหวะเวลาที่ฉันเป็นต่อคุณเป็นต่อนะคะเดือนนี้นะมีสิทธิ์เลือกนะคะให้สิทธิ์ตัวเองได้เลือกสิ่งที่ดีที่สุดเข้ามาในชีวิตนะจ๊ะ โอเคขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่มีประเด็นนะคือมันมีประเด็นจากการที่มีอะไรแล้วไม่พูดรู้สึกอะไรแล้วไม่พูด ไม่เคลียร์เก็บไปคิดเก็บไปเก็บกดเก็บไปเครียดเสียใจอยู่คนเดียวแล้วคู่เราจะเข้าใจเราได้ยังไงมันจะเคลียร์กันได้ยังไงถ้ามีปัญหาแล้วไม่คุยแล้วไม่เคลียร์กันอ่ะไม่เป็นไร เนี่ยยังไงก็ได้เคลียร์ค่ะเดือนนี้นะรู้สึกว่ามันจะมีในเรื่องของการที่มีในเรื่องของ การ คุยกันนะคะหรือ support กันหรือหาข้อตกลงร่วมกัน คู่เราอาจจะเราอาจจะมีความคิดเห็นว่าเออปัญหาที่มันเกิดขึ้นมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ คู่ของเราก็มีเกณฑ์ก็จะเห็นด้วยนะคะก็ support เราในความคิดของเรานะมีไพ่ The Lover เข้ามาเนี่ยมันเป็นไพ่ของการที่บางทีคุณอาจจะต้องมาให้คุณค่า ในสิ่งที่มันควรจะให้คุณค่านิดนึงที่ผ่านมาเนี่ยความรักความสัมพันธ์มันมีปัญหาจากการที่คุณไปโฟกัสผิดจุดหรือเปล่าในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ตำแหน่งอนาคตมันเป็นไพ่ของการที่ ของการที่ ให้ take ความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องไปนึกถึงเรื่องเก่าๆแล้ว ไม่ต้องไป พยายามรื้อฟื้นเรื่องเก่าๆ ให้มองไปยังอนาคตระยะไกลข้างหน้าจะดีกว่า อย่าเอาเรื่องเก่าๆมาทะเลาะกันนะ ความสัมพันธ์กำลังจะพัฒนาไปในทางที่แบบเติบโตแข็งแรงมั่นคงและ strong อย่างที่นาราบอก ถ้าไม่ใช่เนี่ย ถ้าโหราศาสตร์ดวงดาวมันจบไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ถ้าเขายังอยู่เนี่ย ความสัมพันธ์มันกำลังจะถูกทดสอบแล้วก็พัฒนาถ้าผ่านจุดๆนี้ไปได้อะค่ะ มันจะ strong เหมือนแปดเหรียญน่ะ มั่นคงนะคะ สิ่งที่ต้องระวังระวังมีปากเสียงกับคนรักจากเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องนะคะ ไม่ว่าเดือนนี้คุณจะมีปัญหาอะไรกับคนรักนะ คุยกัน นะคะ คุยกันให้มากขึ้นนะคะ อย่าเก็บนะคะไพ่ True Love คุณได้ไพ่ unconditional love นะคะ unconditional love นะคะ รักแบบไม่มีเงื่อนไข รักแบบไม่มีเงื่อนไขคืออะไร บางทีเนี่ยความรักมันไม่จำเป็นต้องไปสร้างเงื่อนไขโน่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายก็ได้ พอเข้าใจไหม ไม่ต้องเดี๋ยวต้องนู้น เดี๋ยวต้องนี้ แต่อย่างงู้นต้องอย่างนี้ ไม่ต้องก็ได้ บางทีใช้ความรู้สึกบ้างก็ได้ นะคะเขาบอกว่า your love is uh, evolving to its most นะคะ architect นะคะ and profound state คือความรักของคุณเนี่ยนะคะมันต้องให้ความร่วมมือกันนะคะมันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะประสานความรักความสัมพันธ์ให้มันแบบว่าเติบโตและมั่นคงได้อะนะคะเนาะอืมประมาณนี้ ทีนี้ขอ move on ไปที่คนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็นนะคะ คือ energy ของ long distance relationship มีมาสูงมาก หรือว่าคู่เรายุ่งมากๆ จนไม่มีเวลาคุยจนไม่มีเวลาเจอกันนะที่ผ่านมา เดือนนี้น่าจะได้เจอกันนะคะ ใครที่เป็นรักทางไกลแฟนอยู่ต่างประเทศ แฟนไปทำงานต่างจังหวัดหรือไม่ได้เจอกับแฟนนานแล้วนะคะ บอกได้เลยว่าเดือนนี้ได้กลับมาเจอกันแน่นอนสงกรานต์เนี่ยยังไงก็ได้มาเจอกันได้ไปเที่ยวได้เดินทางต่างประเทศด้วยนะบางคน เขาอาจจะเดินทางมาหรือเราจำเป็นอาจต้องเดินทางไปก็ได้ มันมีเกณฑ์เรื่องการเดินทางเข้ามานะคะ ในเรื่องของคนที่มีคู่ที่ไม่มีประเด็น มันมีเรื่องของ celebration เนี่ยการได้ใช้สังคมได้ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ ในเดือนนี้มีข่าวดีในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ มีคนมาหยิบยื่นเรื่องการเงินมาให้ หยิบยื่นความรักความสัมพันธ์มาให้นะคะ ในเรื่องของการ support จากคนรักนะคะ เป็นเรื่องที่ดีมากๆในเดือนนี้มีข่าวดีแบบข่าวเซอร์ไพรส์เข้ามาด้วยนี่ นะคะอยู่ดีแฟนก็บอกว่าเธอซื้อตั๋วเครื่องบินมาไหมอะไรอย่างเงี้ยหรือแฟนก็บอกเออเราว่างแล้วเราเคลียร์งานได้เราจะมาเจอนะหรือเป็นจังหวะเวลาที่แฟนคุณถ้ายุ่งเนี่ยอยู่บ้านเดียวกันไม่มีเวลาเดี๋ยวเขาจะเคลียร์แล้วเขาจะพาคุณไปเที่ยวนะมีเกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวเฉลิมฉลองไม่อย่างนั้นก็จัดปาร์ตี้กันที่บ้านนี่แหละนะคะ energy ดีค่ะไม่ได้มีอะไรต้องเครียดต้องกังวลแต่ระวังความแบบว่ากดดันที่มาจากคนอื่นเรื่องของการงานมากกว่าเจ้านายอะไรเงี้ยน่าจะมีเรื่องทำให้คุณต้องเครียดและกดดันนะคะเพราะนั้น เรื่องงานเอาไว้ที่ทำงานเรื่องความรักเอากลับมาบ้านเรื่องงานไม่ต้องเอากลับมาด้วยนะคะโอเคไพ่ True Love Oracle นะคะคุณได้ไพ่ Space and Time เขาบอกว่า a long distance relationship and similar obstacles obstacle นะคะ are valuable to to test the authenticity of your commitment นะคะเขาบอกว่าระยะทางหรือเวลาที่มันไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันเนี่ยมันจะเป็นบททดสอบชั้นดีในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคุณนั่นแหละว่าเอ้ยมันมั่นคงนะคะ มันสตรองไหมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงที่ผ่านมามันแค่บททดสอบนะคะตอนนี้เขากำลังจะให้ของขวัญแล้วก็ให้รางวัลของคุณด้วยนะคะอย่างที่นาราบอกแหละว่าเออสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะจากดวงดาวเนี่ยมันเป็นดวงดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะแรงอยู่เหมือนกัน เพราะนั้นขอพรอะไรนะคะให้รีบขอนะคะในช่วงเดือนเอ่อตั้งแต่ช่วงประมาณสัปดาห์สุดท้ายของมีนาเมษายนเนี่ยเป็นจังหวะเวลาที่ไปทำบุญได้ทำบุญเยอะๆทำทานนะบุญมันมีทั้งบุญนะการทำบุญคือไปทำที่วัดทำทานคือให้ของนะทำบุญทำทานขอพรนะเรามาว่าคุณสมหวังแล้วคุณได้ตามที่คุณขอแน่นอนนะคะเป็นเดือนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหมือนเข้ามาสถิตในตัวของลัคนาเกิดราศีคุณราศีเกิดคุณค่อนข้างเยอะค่ะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีจังหวะเวลาที่ขอช่วงไหนจะได้ผลเพราะฉะนั้นก็ช่วงนี้แหละนะคะเนาะก็ลองดูนะคะขอให้สมหวังแล้วก็ถูกรางวัลนะคะเออนะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุณในลักษณะที่คุณขอของานให้ได้งานของเงินให้ได้เงินขอให้สมหวังนะคะขอไปเลยนะคะเลิศเลิศค่ะโอเคค่ะอันนี้ก็เป็นพลังงานภาพรวมนะคะดวงความรักประจำเดือนเมษายนสำหรับชาวลัคนาพฤษภราศีพฤษภนะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆเพื่อเป็นกำลังใจให้นาราได้ทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะคะเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในดวงความรักประจำเดือน พฤษภาคมนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะและสวัสดีจ้า